สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะวันนี้
ก็ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mo Neeta นะคะ
Mo Neeta Channel
Mo Neeta channel นี้หนูจะมาเป็นคนถ่ายรูปเป็นตากล้องให้พี่เนมนะคะ
ด้วยกล้อง
ด้วยกล้อง
อ๋อโอเค
แม่เขาถ่ายกล้อง โอเคก็วันนี้ให้ไอซูมดูชุดค่ะ ดูชุด อันนี้คือชุดหนู
ชุดตะกล้องค่ะ
ตากล้องแล้วดูชุดนางแบบ
แล้ววันนี้มาเป็นแบบให้มาเป็นแบบให้น้องสาว
ดูชุดนางแบบ แล้วก็
ก็จะคิวอยู่นะ คิวอยู่เด้
Q
อะ
คิ้ว
ยิงได้ยิงได้
เยี่ย เฮ้ยทุกคนหนูหนูไม่ได้ตัดหน้ามานะ อันนี้หน้ามาปลอมนะคะจะใส่ทำไมเนาะ
กำลังจะถามเลยกำลังจะถามเลยว่าอ๋อ khaimoog หมีพี่ไปตัดหน้ามามาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่นะคะนี่หน้ามาปลอมพี่เนมก็เคยใส่อยู่
นี่นี่สวมบทเล่นบทแบบไม่รู้แล้วนะ
เหรอ
ไม่ได้เตรียมกันค่ะ โอเค
อืม วันนี้เรามาแบบเรียวๆนะคะ
เรียวมาก
ก็แบบอาบน้ำเสร็จตื่นมา เย็นเสร็จก็ไปเลย ออกมาเลย
นกสวยมากเลยนกใครอ่ะโอ้อากาศดีดีอากาศดีนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเย้แดดดีจัง
มาแล้วแล้ว
วันนี้ก็จะเห็นว่าแดดดีมากนะคะซึ่งเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยแสงน่าจะสวยนะ
สวัสดีมาก
ตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงคะ khaimoog
ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบ
อ่า ตอนนี้กำลังเป็นแบบว่าเวลาเดี๋ยวเราคงมีเวลาไม่มาก
ใช่
แต่ว่าแสงตอนเนี้ยรู้สึกว่าน่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราวาร์ปไปถ่ายรูปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอารูปตรงนี้มาให้ดู เฮ้ยเดี๋ยวเราให้ให้ดูรูปท้ายคลิป ต้องรอรูปท้ายคลิป
อ่า โอเค ก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็น vlog ในการที่พวกเราได้ถ่ายรูปกันตามทางอะเนาะ
ใช
ว่ามันจะออกมา
่
perfect แค่ไหน
ใช่ โอเคไปดูกันค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะคะ เนื่องจากว่าคิดว่าน่าจะแสงหมดก่อนออกมาใช้อีกแล้วค่ะวันนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะจะตก
คิดอะไรอยู่
ใช่แล้วก็พระอาทิตย์จะตกด้วย
ใช่พระอาทิตย์ตกอือฮึ ก็ดีมากเดี๋ยวก็เดี๋ยวลองดูกันอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะแต่ก็อาจจะได้ใจความบ้างมั้ง
ใช่ก็แม่เรียกกลับบ้าน เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินข้าวเย็นกันก่อนนะคะจริงๆข้าวเที่ยงแหละ
เอาแรงเอาแรงเอาแรง
บ้านไกลไกลประมาณก็ใช้เวลาประมาณสามนาทีได้ถึงบ้าน เย้เย้
อาจจะเสียงดังนิดนึงเรามีสวยสีสวย เดี๋ยวจะกลับด้านให้ดู